มาให้หายคิดฮอดคิดถึงเบิ่งพ่อไหย่กินละกันเนาะค่ะแม่น้อยก็สินั่งแปลอยู่ด้านข้างเนาะค่ะสำหรับคนที่ติดตามพ่อไหย่เนาะค่ะแม่น้อยก็จะนั่งเว้าอยู่ด้านข้างบ่ต้องเบิ่งแม่ไหย่น้อยนะจ๊ะมื้อนี้ให้เบิ่งพ่อไหย่กินละกันนะคะ แม่กินมันฝรั่งกับกุ้งนะจ๊ะบ่แม่นกุ้งแครกเตแต่แม่น้อยเอิ้นกุ้งนะคะเอิ้นเพื่อความสะดวกของแม่น้อยเองนะคะ ขออนุญาตหยิบกุ้งก่อนเด้อค่ะความกล้องแหน่นิดนึงเด้อ บ้านนี้เขาเอิ้นแครกเต้แต่ว่าแม่น้อยเอิ้นกุ้งฟรีเอิ้นกุ้งสวีเดนก็แล้วกันเนาะเอาง่ายๆ นะคะดันแดงๆก็นำนะคะแดงๆแบบนี้นะจ๊ะที่แม่กินอันนี้คือเขาเฮ็ดมาแล้วบ่ต้องมานั่งแกะอันตัวที่เขาแกะเองนั่นโอ้ยบ่ไหวแล้วค่ะ ใส่ฮอตครีมพุ่นนะพี่น้องบ่ได้กินพอถ้าอมบ่เฟอโลดเชอะปะ Måste ha มาใหม่ๆพ่อไหย่พากิน แบบบ่ทันได้แกะสำเร็จพี่น้องเอ้ยแม่ไหย่น้อยแกะจน เอาครีมนะคะเอาครีมมาแทะเอาคือเบิ่งโลดครีมดัดลวดน่ะ มันหนีบจั่งสิได้กินนะจ๊ะ ก็เว้าสู่กันฟังไป โอ้ยมื้อนี้ลมแฮงนี่ ว่ามันสิพัดคนออก เรื่องเสร็จแล้วลงมารอ พ่อไหย่มาค่ะ ว้ายว่ามันสิเอาข่อยปลิวออกไปนำลม หนาวแฮงหนาวแน่บ่หนาวบ่หนาวน่ะมันเย็นลมแฮงหลาย
Before we fish himself.
อืม พ่อไหย่ว่าแต่ก่อนนั่นตกเอาเองแต่เดี๋ยวนี้บ่มีแล้วสวีเดน
No. Nu är slut.
Nu har inte i Sweden เนี่ย
No, but inte in this lake.
อืม มีอยู่แต่มัน
Before have
ดู
very much and take very much.
บ่หลายอะค่ะ เดี๋ยวนี้มีแต่กุ้งนำมีแต่แครกเกอร์นำเข้าจากต่างประเทศ
Next year,
อืม
ingenting. Kaputt everywhere. This lake
อืม
and å, you know, å, sen river. Slut everywhere.
Nu måste köpa från utland komma i
Ah, have in Sweden some.
Sverige också, men inte så mycket.
Nej. Oh.
Ibland kostar olika, eller hur? Som ni tittar i affär.
Ja.
ของสวีเดนก็มีจ้ะแต่ว่าราคามันแตกต่างนะจ๊ะของสวีเดนมันจะแพงกว่าเพราะสวีเดนมันจะบ่ค่อยมีแล้วนะคะสำหรับแครกเกอร์ส่วนมากจะเป็นของมาจากต่างประเทศ ที่กินนี่ก็เป็นของอเมริกา
This this
Det ni köpa från komma från USA om jag kommer ihåg.
No.
Det är eller vad?
Kina.
อ๋อมาจากจีน มาจากจีน
I have läst
อ๋อ från Kina
Ja.
อันนี้มาจากจีนนะ คะ
Kina have dåligt.
ถ้าเป็นของอันสวีเดนอีหลีมันมีอยู่แต่มันแพง
Men
มันหน่อย
talk about Somewhere in USA. Maybe China take kräftor från USA and do it
อ๋อพ่อใหญ่ว่า
färdigt in China.
อ๋อ พ่อใหญ่บอกว่าบ่แน่จีนอาจสิเอามาจากอเมริกา แต่เอามาเฮ็ดจากจีนแล้วก็เฮ็ดเสร็จแล้วก็ส่งออกนะคะ เพราะว่าพ่อใหญ่อ่านในถุงมันนะคะ เพราะว่าเที่ยวที่แล้วกินพ่อใหญ่ก็ว่าประมาณนั้นแหละถ้าจำบ่ผิดที่บอกพี่น้องฟัง
Have much everywhere. Kina är mycket.
มา skål.
Turkiet är mycket.
เว้ากินอย่าเว้าโดนหลายพี่น้องเมื่อยเว้าปิดกล้อง
Sweden have, but not same. Ja, nära. Så.
Skål. แซ่บ กอดแซ่บบ่
This nej.
แซ่บบ่อืม
Flodkräfta. Flodkräfta.
Varför säger jag inte samma?
Visst nej. Nej. Visst du have mycket in Sweden now.
Aha.
Have signalkräfta. This comes from USA.
Jaha.
But we have not here. In the north, no. Cannot
Inte så.
set inside.
Nej.
North Dalälven, you know Dalälven?
Nej, ja, ja, som vi går detta.
Ja, här South Gävle, vi ska vi gå till Stockholm, vi kan se visst.
Mm, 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 mm.
North och visst.
Ja.
Får inte
Jaså?
sätta in signalkräfta. You want to have flodkräfta. Ja.
พ่อใหญ่ว่าอยู่แถวบ้านพ่อใหญ่น้อยบ่มีแล้วนะคะ แต่ก่อนมันมีหลายหลายแต่ก่อนพ่อใหญ่ก็ออกเรือไปตกกับน้องชายนะคะ อยู่ตรงท่าน้ำบ้านลูกชายเพิ่นนะคะ แต่ว่าแต่ก่อนนี่ก็หลายสิบปีแล้วนะคะบ่แม่นว่าเดี๋ยวนี้ แต่ว่าเดี๋ยวนี้น่ะถามว่าในประเทศสวีเดนเลยน่ะมีบ่ kräfta มีค่ะ แต่ว่ามีน้อยมีบางหม้องนะคะ บางสถานที่แต่มีน้อย ในห้างมีขายบ่ของประเทศสวีเดนเลยมีค่ะ แต่ราคามันก็จะแพงกว่านะคะ แต่เราซื้อของนำเข้ามันก็จะถูกกว่า สาเหตุแม่น้อยคิดว่าเขาหายากแต่มันบ่ค่อยมีหั้นนะราคามันก็สิแตกต่างกันไปหรือจั่งใดแต่ว่าในความรู้สึก ถ้าเป็นในความรู้สึกของแม่ไหย่น้อยแม่น้อยก็ว่า แครบแต่มันก็แครบแต่แหล้วเนาะมันก็รสชาติก็บ่ต่างกันเพราะว่าเอามามันก็สิมาต้มใส่เกลือแล้วก็แช่ค้างคืนไว้นะคะต้มใส่เกลือแล้วก็ใส่ผักชีลาวแต่ว่าจริงๆเขาสิบ่ใส่เป็นตัวนี้นะคะเขาสิใส่ดอกมันนะคะใส่เป็นดอกผักชีที่ว่าเป็นสีเหลืองๆที่เคยถ่ายเบิ่งอยู่บ้านนั้นน้องชายพ่อใหญ่ Jag pratar om vanlig som kokar. Det måste koka med salt och stanna en natt. Men dill, inte som det. Måste ha blomma dill. Som Sven har det i
Ja. Ja, visst bättre.
ja.
แต่เห็นบ่ยืนตากกัน ยืนตากลมถ่าพ่อไหย่หว่างแลงนี่ ป๊าด น้ำหูน้ำตา น้ำมูกไหล แล้วกลับมาฮอดบ้านพี่น้องเอ้ย แม่น้อยแล่นฮอดบ้านได้ แล่นเป็นขดอยู่ในผ้าห่ม ใส่เสื้อกันหนาวอยู่เด้ บ่แม่นว่าบ่ใส่ แต่ว่าลมมันแฮง ออกมาจากโรงเรียนแล้วมาเจอแม่ปูกับลูกปูย่างนำก้นกันต้อมต้อมต้อม แม่น้อยออกมาจากโรงเรียนแล้ว ฮ้องใส่ เออ ไปไสกัน ว่าซั่น ไปฮ้านแขก ว่าซั่น เอา เอื้อย เฮาต้องออกมา ออกจากโรงเรียนมา ไปแวะซื้อผักชีลาวให้พ่อไหย่ ก็เลยคุยกับแม่ปู ก็เลยว่า นางบ่มีอัน power bank แม่น้อยเลยว่า เอาซั่น เอา บ่เอา power bank เอื้อยไปใช้อันหนึ่ง เอื้อยมีอยู่เฮือนอีกอันหนึ่ง ก็เลยจก power bank ให้นางไป ก็เลยว่า มึงอย่าให้เด็กน้อยเล่นอีกเด้อบาดนี้ คันแตกอีกบ่มีเด้ กูบ่มีสำรองเด้ กูบ่ได้เอามาจากเมืองไทยเลยเด้ ว่าซั่น เหลืออันสุดท้ายเลยเด้ ว่าซั่น สิไปเปิดของใหม่ใช้ ซั่นมึงก็เอานี่ไป แต่ว่าอันที่ให้ไอ้ปูน่ะก็เพิ่งใช้เด้จ้ะ เพิ่งมาเปิดใช้หว่างบ่กี่เดือน ยังเก็บไฟดีอยู่ แต่ว่าอีโตนนางหั้นนะ ว่านางเวลานางออกไปข้างนอกกับลูกกับเต้า แบตเตอรี่หาของนางมันบ่พอจั่งซี้เนาะ อ๋อ แอด อันแบตเตอรี่ของไอ้ปูเฮือนบ่พอ เพราะหยังมันฉุกเฉิน มันก็สิได้มี power bank ไว้เสียบหั้นนะ แล้วเอาของเอื้อยไป เอื้อยใช้อยู่ อันนั้นเป็นของเจ้าของใช้ประจำอยู่แล้วนะจ๊ะ แต่ว่าแบ่งให้เขาไป
You can telephone to cat. She come and eat.
อ๋อ <laughs> Jag kan säga พ่อใหญ่ว่าคันแม่บ่กิน ให้เอิ้นหาแคท เพราะว่าแคทมักกินกุ้ง ว่าซั่นว่า คักเนาะเจ้า แคทเอ้ย ได้ยินเสียงพ่อเอิ้นบ่แคท
You like king กุ้ง
ฟังรู้จัก แคทบอกให้พ่อฟังบ่วะ เอาเท่านี้แล้วนะจ๊ะ เป็นการบอกเล่าเรื่องราวเล็กๆน้อยๆ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าบอกแม่ปูแล้วหว่างแลงว่า อาทิตย์หน้าเอื้อยไปโรงเรียนเสร็จแล้ว อันมื้อใดเอื้อยบ่ได้ไปโรงเรียน มื้อใดเอื้อยว่าง พากันนั่งรถเมล์มาแล้วกัน เอื้อยสิกับข้าวถ่า เพราะว่าตอนนี้ไอ้ปูบ่ได้เฮ็ดงานนะคะ นั่งเฝ้าลูก 3 อาทิตย์ เมื่อกี้ว่า ยายข้อยสิเป็นบ้าแล้ว อยู่แต่เฮือน เออ สักกะไปเฮือนเอื้อยว่าซั่น เดี๋ยวให้เอื้อยเรียนวันอาทิตย์หน้าวันจันทร์แล้วก่อน แล้วเดี๋ยววันอังคารวันพุธมึงจั่งไป เอื้อยสิเฮ็ดแนวกินไว้ถ่าว่าซั่นดอก เดี๋ยวจั่งมาพ้อกันอีกนะ เดี๋ยวไอ้ปูมาสิถ่ายให้เบิ่งนะจ้า หนึ่งความรักหนึ่งความปรารถนาดีของพวกเฮาเหมือนเดิมนะจ้า สองตายายด้วยรักจากใจจ้า รักนะ จุ๊บจุ๊บ